วันที่แม่ๆหลายคนรอคอยมาถึงแล้วพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ย่านุนะคะ ได้พาหลานสาวค่ะบินลัดฟ้าเข้าห้องอัดเพื่ออัดเสียงเพลงใหม่ล่าสุดของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะนั่นก็คือเพลงลำโขงบ่กั้นฮักพี่น้องคะซึ่งบอกได้เลยขนาดชื่อเพลงก็ยังแบบม่วนน่ะพี่น้องถ้าฟังพี่น้องคะแฟนคลับ เอฟ ซี รอปั่นวิวได้เลยพี่น้องคะสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของน้องอ๊ะอายสกุณาพรซึ่งถือได้ว่าเป็นอัลบั้มที่สี่ของอีหลาน้อยของเฮานะคะ ซึ่งมีพลังแรงอ่าสนับสนุนจากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ล้นหลามพี่น้อง น้องอายสกุณาพรบอกเลยว่าเด็กผู้นี้เป็นเด็กน้อยมีบุญวาสนา เป็นเด็กน้อยมีพลังฮักเหนียวแน่นจากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ไผเห็นไผกะฮักสำหรับน้องอายพี่น้อง เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุคลิกโดดเด่นพี่น้องคะน้องอายสกุณาพรบอกเลยว่าความสามารถของอีหลาล้นหลามบ่ว่าตั้งแต่สิอัดเพลงหรือว่าการแสดงหยังกะซ่างพี่น้องอ๊ะอายสกุณาพรคือผ่านฉลุยทุกงาน ตามที่ผ่านๆมาพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นอัลบั้มแรกอัลบั้มสองอัลบั้มสามอีหลาฉลุยพี่น้องอีหลาผ่านฉลุยสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรซึ่งมื้อนี้ก็ก็เช่นกันพี่น้องคะได้มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรหลายคือกันพี่น้องคะนะคะ ขอให้ราบรื่น ขอให้ดังๆ ปังๆร้อยล้านวิวเด้อจ้าว่าซั่นพี่น้อง ขอให้ราบรื่นดังๆ ปังๆ เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยจ้าย่าหลานว่าซั่นพี่น้องคะส่งกำลังใจให้อีหลาใส่เสียงวันนี้ขอให้ราบรื่น ผ่านไปด้วยดี ปล่อยเพลงออกมา ให้ดังๆ ปังๆ ทั่วโลกติดหนึ่งในมาแรงนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้าว่าซั่นพี่น้อง ให้ดังๆ ขอให้ได้ร้อยล้านวิวนะคะ ขอให้เพลงอ๊ะอายสกุณาพรดังๆ ปังๆ ไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ ล้านล้านล้านวิวเลยนะคะ หนู หนูเก่งอยู่แล้วค่ะนะคะ นี่คือพี่น้องกำลังแรงใจ หรือแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ฮักอีหลานั่นแหละพี่น้อง มาส่งกำลังแรงใจให้อีหลานะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะ ดังๆ ปังๆ ทุกอย่างราบรื่น รุ่งเรือง รุ่งโรจน์เดินทางปลอดภัย ทั้งไปและกลับนะคะ คุณย่าคุณหลาน คนสวยคนเก่งว่าสันพี่น้อง ค่ะ นี่คือบางส่วนที่เขามาอ่าคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจอีหล่าน้อยนะคะ แม่ๆขอให้อีหล่าดังๆ ปังๆ โด่งดังทั่วโลกเด้อจ้า ดังๆ ปังๆ จ้า ขอให้ปังๆ นะคะ อีหล่าคนเก่ง ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง ดังแล้วละลูก รอฟังขอให้เพลงอีหล่าปังๆ ทะลุทลายล้านวิวเด้อเด้อจ้าว่าซั่นพี่น้อง รอฟังนะนะลูกขอให้เพลงของหนู ดังๆ ทะลุล้านวิวนะลูก ขอให้ปังๆ จ้า พี่น้องมีตั้งแต่คนเขามาอวยพรให้อีหล่าน้อยของเฮานะคะ ซึ่งยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าอ๊ะอายสกุณาพรไม่ทำให้แม่ๆผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าอีหล่าน้อยเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง มีความสามารถ น้องเฮ็ดได้อยู่แล้วพี่น้อง น้องเฮ็ดได้คักๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรบ่ว่าสิ เพิ่งจะเดินทางไปกับญานุ ซึ่งเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆญาหลานพากันขึ้นเครื่องพี่น้องพากันขึ้นเครื่องเพื่อไปอัดเพลงใหม่นี่แหละนะคะ ถือว่าปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เหมือนเดิม รอฟังพี่น้องคะว่าเพลงนี้สิออกมาในรูปแบบใด แล้วถ้าเบิ่งตอนนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี รอลุ้นชุดที่อีหล่าน้อยใส่พี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าสิออกมางามส่ำใด เชื่อมั่นว่าทางด้านญานุพ่อจ๋านะคะ จัดให้ลูกสาวสุดอลังการงานสร้างแน่นอนค่ะสำหรับงานนี้นะคะ แม่ๆเตรียมตัวปั่นวิวอย่างเดียวเฮาปั่นวิวซอยอีหล่าน้อยของเฮานะคะ เชื่อมั่นว่าพลังฮักจากแฟนคลับ เอฟ ซี เหนียวแน่นคือเก่าค่ะพี่น้องคะคนที่ฮักอีหล่านะคะ หลังจากที่อาจะเดินทางไปกรุงเทพกับญานะคะพ่อจ๋าเพิ่นได้หยุดพักผ่อนสี่วันสี่มื้อยาวๆเลยพี่น้องแต่อีหล่าก็กลับไปสารคามนะคะ กับญาลำดวนเพื่อที่เพื่อที่จะไปชาร์จกำลังชาร์จความฮักความอบอุ่นจากบ้านเกิดเจ้าของนะคะ เพื่อเดินทางไปอัดเสียงนี่เองพี่น้องคะแล้วสิ่งที่แม่ๆหลายคนรอคอยตามตามกันอยู่นี่ก็คือ รอฟังพี่น้องว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอ๊ะอายสกุณาพรสิออกมาในรูปแบบใดยายสิทธิ์ก็ลุ้นคือกันพี่น้องคะอยากฟัง อยากได้ อยากรู้ว่าสิออกมาในรูปแบบใดแหมพี่น้องสำหรับเพลงใหม่ของอีหล่าและอยากเบิ่งชุดที่อีหล่าน้อยใส่และอยากเบิ่งวิวที่อ่าไปถ่ายทำนะคะ เพราะว่าลำโขงบ่กั้นฮัก สุดยอดสำหรับชื่อเพลงกับพ่อแห้งแล้วพี่น้องสำหรับชื่อเพลงใหม่ของอ๊ะอายสกุณาพรก็ถือว่าสุดยอดมากๆ เชื่อมั่นในอ่านักแต่งมือทองอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์นักแต่งเพลง แต่งให้ไผกระดังกระปังพี่น้อง อีหล่าน้อยคือกันพี่น้องค่ะ ขอให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ลูกพ่อจ๋าพงศกร เพลงใหม่ที่จะออกมานี่ขอให้ดังๆ ปังๆหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวพี่น้องค่ะซอยกันสนับสนุนสำหรับค่ายเพลงเป็นหนึ่งของทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหกไม่ใช่เล่นนะคะ พี่น้องคะมีเพลงติดฮอตอยู่หลายเพลงพี่น้องแล้วก็มีศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่ในสังกัดของค่ายเพลงเป็นหนึ่งหลากหลายพี่น้องยายสิทธิ์จำบ่แม่นพี่น้องว่ามีไผแหน่หลายเอาโลดสำหรับอ่าค่ายเพลงเป็นหนึ่งของบอสนุนะคะ ตอนนี้กำลังสิเติบโตค่ะ เป็นค่ายเพลงเล็กๆ ที่กำลังเติบโตนะคะ ขอให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เป็นโตหนุนนำทำให้ครอบครัวเสียงวิหกหรือว่าอ่าค่ายเพลงเป็นหนึ่งของย่านุนะคะ ให้เฮงเฮงปังปังบ่ว่าสิเป็นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหรือวงใหญ่ของพ่อจ๋าพงศกรก็ขอให้หน้าขี้น้อยนะคะ เป็นพลังบุญเป็นอีกหนึ่งกำลังหนุนทำให้อ่าหมอลำเสียงวิหกเฮงเฮงปังปังมีแต่คนฮักมีแต่คนสนับสนุนยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า ส่วนหนึ่งของ เอฟ ซี ที่ฮักอีหล่าน้อย ที่ไปเบิงหมอลำเสียงวิหกเพื่อน้องอ๊ะอายสกุณาพรส่วนหนึ่งก็มีพี่น้อง มันก็เลยเป็นแรงสแรงผลักดันน่ะพี่น้องก็เลยเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี กลุ่มใหญ่เพิ่มขึ้นจากเก่านั่นเองพี่น้องคะซึ่งทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็เว้าแต่ใดเพิ่นบอกว่าอีหล่าน้อยมาเป็นคู่บุญของเพิ่นทำให้เสียงวิหกดังเฮงอยู่ทุกมื้อนี้ได้นะคะ แล้วจั่งใดก็ตามสร้างนะคะท้ายคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ขอให้เพลงใหม่ล่าสุดลำโขงบ่กั้นฮักของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ออกมาหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ